สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลเอ็นแอนและเซลมดจากร้านบัวสอนอมรแทรกเตอร์นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่สาขาวังบัวนะครับผมนี่ครับสาขาวังบัว เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ 0813655997 0816055237 นะครับผมวันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นคูโบต้า MU 5501 นะครับผมคันนี้นะครับผม มีอุปกรณ์3ชิ้นครับมีใบมีดในดินหน้าแล้วก็มีตัวกันชนหน้าให้แล้วก็มีผาน3ให้ครับตัวนี้ ตัวรถเดิมๆเนียนๆครับไม่เยิ้มไม่ซึมไม่รั่วนะครับคันนี้ ดอกยาง4เส้นแน่นๆนะครับ ดูตัวรถครับผม ของเนียนๆครับคันนี้ สวยๆครับ สภาพเดิมๆครับผมสวยๆคันนี้ครับ ท่อเดิมอยู่เลยนะครับผมเรามาดูเลขไมล์ครับ เลขไมล์500 ชั่วโมงนะครับผมคันนี้ รถคันนี้จดทะเบียนปี61นะครับ MU 5501คันนี้นะครับจดทะเบียนปี61เลขไมล์500นะครับผมเลขชั่วโมงการทำงาน ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับผม สนใจรถคันนี้มาในราคาเพียงแค่ 595,000 บาทครับผมจะส่งฟรีทั่วประเทศและมีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทจากทางร้านหรือว่าลูกค้าท่านใด มาซื้อรถไม่มีค่านำพาทางร้านเราจะโอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีนะครับผมหรือว่าลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถ ไม่เป็นไรครับผมโอนมัดจำ 10,000 บาทมาแล้วก็ รถส่งถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายส่วนที่เหลือนะครับผม เอาช่างสตาร์ทเลยครับ เครื่องนิ่มๆครับคันนี้ ระบบไฮดรอลิกดีครับยกเร็วครับผม รถเนียนๆครับคันนี้ สวยงานไร่งานนา งานไถคันนี้จัดให้ได้ครับผมจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผม รถสวยๆครับคันนี้ MU 5501นะครับผม คันนี้รอให้คุณลูกค้ามาจับจองอยู่นะครับผม แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับผมถ้าสนใจรถคันนี้อย่าลืมติดต่อไปที่เบอร์ที่ให้ไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมานะครับผมแล้วก็ติดตามช่อง YouTube บัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel ด้วยนะครับผม ขอขอบคุณครับ